ธรรมสดุดี 37 อย่าเดือดเนื้อร้อนใจเพราะคนชั่ว หรืออย่าอิจฉาคนที่ทำผิด เพราะว่าในไม่ช้าเขาก็จะเหี่ยวแห้งไปเหมือนต้นหญ้า และเขาจะเฉาตายไปเหมือนพืชผัก จงวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าและทำความดี จงอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้นและรื่นเริง อยู่ในทุ่งหญ้าอันปลอดภัย จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์จะประทานสิ่งที่ใจของท่านปรารถนา จงมอบทางของท่านไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า จงวางใจในพระองค์ และพระองค์จะทำสิ่ง เหล่านี้คือ พระองค์จะทำให้ความชอบธรรมของท่านฉายแสงดั่งรุ่งอรุณ ให้ความยุติธรรมในคดีของท่านเจิดจ้าดั่งแสงอาทิตย์ตอนเที่ยงวัน จงสงบนิ่ง ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า และเพียงรอคอยพระองค์ อย่าเดือดเนื้อร้อนใจเพราะเหตุที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จ ในทางของเขา เมื่อแผนชั่วของเขาลุล่วงไปด้วยดี จงระงับโทสะเลิกโมโหโกธาเสีย อย่าเดือดเนื้อร้อนใจซึ่งมีแต่จะนำไปสู่ความเลวร้าย เพราะคนชั่วร้ายจะถูกกำจัด บรรดาผู้ที่หวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้แผ่นดินนั้นเป็นมรดก เพียงชั่วประเดี๋ยวคนชั่วก็จะสูญสิ้นไป แม้ท่านจะมองหาเขาแต่จะไม่พบ ส่วนคนที่ถ่อมสุภาพจะได้แผ่นดินนั้นเป็นมรดก และชื่นชมกับสันติสุขอันยิ่งใหญ่ คนชั่ววางแผนปองร้ายผู้ชอบธรรม และขบเคี้ยวเคี้ยวฟันใส่พวกเขา แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงหัวเราะเยาะ คนชั่ว เพราะพระองค์ทรงทราบ ว่าวันเวลาของเขาใกล้มาถึงแล้ว คนชั่วชักดาบและโก่งคันธนู เพื่อโค่นล้มคนยากไร้และขัดสน เพื่อข่มฆ่าคนที่ดำเนินในทางเที่ยงธรรม แต่ดาบของเขาเองจะเสียบทะลุหัวใจของเขาเอง และ ธนูของเขา จะถูกหักทำลาย สิ่งเล็กน้อยที่คนชอบธรรมมีอยู่ ก็ดีกว่าคนมั่งคั่ง ของคนชั่วร้าย เพราะอำนาจของคนชั่วจะถูกขจัดไป แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเทิดทูนผู้ชอบธรรม องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทราบวันเวลาของคนไร้ตำหนิ มรดกของพวกเขาจะยั่งยืนเป็นนิจ ในยามเกิดภัยพิบัติพวกเขาจะไม่อับเฉา ในยามกันดารอาหารพวกเขาก็จะเริงร่าในความอุดมสมบูรณ์ ส่วนคนชั่วจะพินาศ แม้ว่าศัตรูของพวกเขาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะ เป็นเหมือนดอกไม้ในท้องทุ่ง พวกเขาก็จะสูญสิ้นไปเหมือนควัน คนชั่วขอยืมแล้วไม่ใช้คืน ส่วนคนชอบธรรมให้ด้วยใจกว้างขวาง บรรดาผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าอวยพรจะได้แผ่นดินนั้นเป็นมรดก แต่บรรดาผู้ที่พระองค์ทรง สาปแช่งจะต้องถูกตัดออก ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าพอพระทัยทางของคนใด ก็ทรงให้ย่างก้าวของเขานั้นมั่นคง แม้เขาสะดุดเขาจะไม่ล้มลง เพราะพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าค้ำชูนเขาไว้ ข้าพเจ้าเคยเป็นหนุ่มฉกรรจ์และเดี๋ยวนี้ก็ชราแล้ว แต่ยังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้ง หรือลูกหลานของพวกเขาต้องขอทานเลี้ยงชีพ พวกเขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสมอ และให้ยืมอย่างไม่ตระหนี่ ลูกหลานของพวกเขาก็ได้รับพร จงละทิ้งความชั่วและทำความดี แล้วท่านจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้น สืบไปเป็นนิจ เพราะ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักผู้เที่ยงธรรม และจะไม่ทอดทิ้ง คนซื่อสัตย์ของพระองค์ พระองค์จะทรงปกป้องเขาตลอดไป แต่พงศ์พันธุ์ของคนชั่วจะถูกตัดออก คน ชอบธรรมจะได้แผ่นดินนั้นเป็นมรดก และจะอาศัยอยู่ที่นั่นตลอดไป ปากของผู้ชอบธรรมเปี่ยมด้วยสติปัญญา และลิ้นของเขาพูดสิ่งที่ยุติธรรม บทบัญญัติของพระเจ้าอยู่ในใจของเขา ย่างก้าวเท้าของเขาจะไม่พลาดพลั้ง คนชั่วหมอบคอยคนชอบธรรม ซุ่มดักเอาชีวิตของเขา แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ทรงปล่อย พวกเขาให้อยู่ในกำมือของคนชั่ว หรือให้คนชอบธรรมถูกตัดสินลงโทษเมื่อขึ้นศาล จงรอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้า และดำเนินตามทางของพระองค์ พระองค์จะทรงเทิดทูนท่านให้ได้แผ่นดินนั้นเป็นมรดก ท่านจะเห็นคนชั่วร้ายถูกทำลาย ข้าพเจ้า เห็นคนชั่วร้ายอำมหิตเจริญรุ่งเรือง ดั่งต้นไม้เขียวขจีในถิ่นของมัน แต่ไม่ช้าก็จากและสูญสิ้น ดับสูญ จากไปและดับสูญ แม้ข้าพเจ้ามองหาก็ไม่พบเขาอีก จงพิจารณาคนที่ไร้ทิฏฐิ สังเกตดูคนเที่ยงธรรม ผู้ใฝ่สันติจะมีอนาคต แต่บรรดา คนบาปทุกคนจะถูก ทำลายไป คนชั่วจะไม่มีอนาคต ความรอดของคนชอบธรรมมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเป็นป้อมปราการของพวกเขา ในยามทุกข์ยาก องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วยเขาและทรงกอบกู้เขา พระองค์จะทรงกอบกู้เขาจากคนชั่ว และช่วยให้เขาปลอดภัย เพราะพวกเขาลี้ภัยในพระองค์ อาเมน